สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่องถังข้าว ผมจะมาพูดถึงขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์จะถูกพูดถึงใน soulland ห้า การเกิดใหม่ของถังซาน ซึ่งเป็นอาวุธเทพประจำเผ่าอสูรนกยูง ซึ่งมันได้ยอมรับผู้ใช้เพียงสองคนเท่านั้น นั่นคือจักรพรรดิอสูรนกยูงคนเก่า และเหมยกงจื่อ สามารถเรียกมันว่าอาวุธเทพได้อย่างเต็มปาก เพราะแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในแดนเทพ แต่มันมีคุณสมบัติธาตุอวกาศ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติของอาวุธเทพที่หายากที่สุด ก็คืออาวุธเทพประเภทธาตุอวกาศหายากมากเนาะ แม้แต่ในแดนเทพมันก็มีค่ามาก มันถูกส่งต่อระหว่างการทดสอบรับมรดกของเผ่าอสูรนกยูง มีเพียงทายาทหญิงของเผ่าอสูรนกยูงที่สามารถฝึกฝนกระบวนท่าระบำลึกลับแห่งสวรรค์เท่านั้นที่จะได้รับการยอมรับจากอาวุธเทพชิ้นนี้ เฉพาะผู้ที่มีอาวุธเทพชิ้นนี้เท่านั้นที่จะมีโอกาสกลายเป็นจักรพรรดิอสูรนกยูง ความสามารถธาตุอวกาศ ผู้ใช้ที่ได้ครอบครองขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์จะสามารถหลอมรวมเข้ากับต้นกำเนิดของธาตุอวกาศเพื่อระเบิดพลังออกมา เป็นสะพานเชื่อมระหว่างผู้ใช้และธาตุอวกาศด้วยสะพานนี้ผู้ใช้ไม่เพียงจะมีความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุอวกาศมากขึ้น แต่จะยังมีการสื่อสารโต้ตอบกับธาตุอวกาศได้ดีขึ้นด้วย และดูเหมือนว่าผู้ใช้จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของธาตุอวกาศ ขนนกยูงยังสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นดาบเงินขนาดใหญ่ หรือแส้ที่มีพลังโจมตีรุนแรงได้อีกด้วย ความสามารถที่สอง ดูความลับสวรรค์ ผู้ใช้สามารถแอบดูความลับของสวรรค์และทำนายอนาคตผ่านตาแต่ละข้างของขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์ ซึ่งขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์จะมีขนทั้งหมดสามเส้น แต่ละเส้นจะมีตาหนึ่งตา อย่างไรก็ตามมันไม่ง่ายเลยที่จะแอบดูความลับสวรรค์ มันต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงมากนั่นคือ อายุไขของผู้ที่แอบดูความลับสวรรค์ โดยที่เป็นการลดอายุไขจริงๆ ไม่ใช่การลดพลังชีวิต ทุกครั้งที่ผู้ใช้มีการบรรลุระดับขั้น จะมีโอกาสที่จะทำให้ผู้ใช้ ได้เห็นความลับของสวรรค์แบบไม่ต้องเสียอายุไข ก็คือการจะใช้แต่ละครั้งก็ทำให้อายุลดลงเนาะ ลดแบบที่ไม่ใช่ลดพลังชีวิตนะครับ เพราะว่าถ้า ลดพลังชีวิตยังหาพลังชีวิตจากที่อื่นมาเสริมได้นะครับ แต่การลดอายุไขนี่ก็คืออายุหายไปเลย หายไปจริงๆเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับขนนกยูงลึกลับแห่งสวรรค์เนาะ ถ้ามีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนช่องถังข้าว โดยการสมัครสมาชิกเริ่มต้นเดือนละ สามสิบห้า บาท พร้อมรับสิทธิพิเศษ ได้รับชมวิดีโอก่อนใคร รวมถึงแบกหลังชื่อ รูปวงแหวนวิญญาณ เวลาคอมเมนต์ และมีชื่อขึ้นที่ท้ายเครดิตของทุกวิดีโอ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนครับ